สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในยอดนักเตะที่เรียกได้ว่าเคยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกเลย แต่ณปัจจุบันนี้นะครับผมน่าสงสารอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ไม่มีใครต้องการตัวอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของหลุยส์ ซัวเรสนั่นเอง ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็สร้างชื่อในสมัยเป็นดาวรุ่งอะเนาะที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ แล้วจากนั้นเองเนี่ยก็ได้ย้ายมาเปรี้ยงป้างกลายเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ที่ลิเวอร์พูลเลยครับผม จากนั้นเนี่ยก็ได้ย้ายมา Barcelona นะครับ ซึ่งชีวิตของหลุยส์ ซัวเรสเองเนี่ยก็ดูจะเป็นชีวิตที่รุ่งโรจน์มากๆ แม้ว่าอาจจะมีพฤติกรรมแย่ๆอยู่บ้างนะครับผมกลายเป็นตำนานจอมกัดจากที่เขาทำผลงานเอาไว้ในลิเวอร์พูลเนาะ แต่ก็เรียกได้ว่าหลังๆมาพอเขาโตขึ้นน่ะมันก็ดูจะมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะครับ และซัวเรสเองอ่ะก็ระเบิดฟอร์มเทพออกมาได้ ก็เรียกได้ว่าเป็น 3 ประสาน MSN นะเนาะในยุคของบาร์ซ่าเนี่ยโอ้โหโหดจัดๆนะครับผมในตอนนั้นน่ะก็เรียกได้ว่าแบบโอ้เมสซี่ซัวเรสเนม่ามันเอาอะไรไปไม่โหดวะ โหดโคตรๆนะครับ ยิงกันกระจุยกระจายนะครับผมฤดูกาลหนึ่งเนี่ยแบบ 20-30 ลูก บางฤดูกาลหนึ่งเนี่ยยิงไป 40 ลูกนะครับผมก็มีเหมือนกันนะ คือแบบโหดจัดๆเลย แต่หลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่า Barcelona เนี่ยก็จะทำการทิ้งเขาออกมานะครับผมซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยก็ทำให้เกิดความช้ำใจเป็นอย่างมากเลยนะครับคือเรียกได้ว่าแบบก็ทิ้งกันแบบไม่ค่อยจะมีเยื่อใยเท่าไหร่ครับผมก็ทำให้ซัวเรสเนี่ยต้องระหกระแหงนะครับมาหาทีมอยู่ใหม่ แล้วจากนั้นเองเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็ได้มาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมที่เรียกได้ว่าก็เป็นคู่ปรับกับบาร์ซ่าเหมือนกันก็ได้ตัวมานะครับซึ่งซัวเรสเองเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลแรกเนี่ยก็ทำผลงานไปทั้งหมด 32 นัดยิงไป 21 ลูก แต่ฤดูกาลล่าสุดนี้เองเนี่ยก็อาจจะไม่เปรี้ยงป้างเท่าฤดูกาลที่แล้วนะครับผมแต่ก็ยังคงความสามารถได้อยู่นะก็เรียกได้ว่ายังเป็นกองหน้าที่ใช้งานได้เลยยังคงเก๋ามากๆอยู่ก็ลงไป 35 นัดในลาลีก้านะครับยิงไป 11 ลูกนั่นเองก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่สุดท้ายเองเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับเขาซึ่งเรียกได้ว่าบอกช้ามากๆนะครับผมคือสัญญาจะหมดอยู่แล้วครับเพิ่งมาบอกทีหลังนั่นเองทำให้เรียกได้ว่าซัวเรสเองเนี่ยนะครับผมรู้สึกเซ็งมากๆเลยนะครับที่ต้องเป็นแบบนี้และเขาเนี่ยก็จำเป็นต้องหาทีมใหม่ออก ซึ่งในตอนนี้เองอ่ะสัญญาของเขาเนี่ยจะหมดในวันที่ 30 มิถุนาที่จะถึงนี้นะครับผมแล้วเขาจำเป็นต้องหาทีมใหม่ก็จะเรียกได้ว่าได้ตัวไปฟรีๆจ่ายแค่ค่าเหนื่อยอย่างเดียวนะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นไปเลยณปัจจุบันนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะอายุ 35 ปีแล้วนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าความเก่าเนี่ยยังคงมีอยู่เยอะแน่นอน ซึ่งดูเหมือนว่านะครับผมก็ทางทีมเอเย่นเองอ่ะก็เสนอตัวของซัวเรสเองให้ไปเล่นที่ลาซิโอนะครับผมในอิตาลีส่วนซัวเรสเองเนี่ยนะครับผมก็ได้ออกมาเสนอตัวเหมือนกันนะว่าเขาเองเนี่ยก็อยากไปเล่นให้กับยูเวนตุสเหมือนกัน ลองคิดดูสิครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าแบบนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกนะครับผมในแบบเมื่อ 3-4 ปีหรือว่า 5 ปีที่แล้วอะถูกป่ะ เขาเป็นหนึ่งในคนที่สุดยอดที่สุดในโลกนะครับผมแต่ตอนนี้เองเนี่ยกลับแบบเฮ้ยไม่อยากต่อสัญญาแล้วดูจะแก่เกินไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าโอ้โหเป็นการกระทำที่น่าสงสารมากๆเลยคือแบบจริงๆเนี่ยต่อสัญญาเอาไว้ผมคิดว่าก็ยังมีประโยชน์มากๆยังเป็นกองหน้าที่มีความคมเยอะมากๆเลยนะครับผมหรือไม่เอาไปขายต่อเนี่ยก็ยังได้มูลค่าเยอะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่แบบมีประสบการณ์มีฝีมือทุกอย่างเลยอะเขาไม่สมควรจะต้องเจอแบบนี้2รอบเลยนะครับตั้งแต่บาร์ซ่าแล้วคราวนี้มาเจอกับแอตมาดริดอีกทีหนึ่งนะก็เรียกได้ว่าดูเหมือนว่าทีมจากสเปนเนี่ยจะปฏิบัติกับนักเตะแบบค่อนข้างจะไร้เยื่อใยอะเวลาจะทิ้งทีหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ใช่หมายถึงแค่บาร์ซ่าหรือแอตมาดริดนะอันนี้รวมไปถึงมาดริดเองก็ตามนะครับผมหรืออีกหลายๆทีมเลยไม่ว่าจะเป็นเซบีย่าบิลบาวหรืออะไรต่างๆก็เรียกได้ว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็ดูจะมีให้เห็นกันบ่อยๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจถูกไหมฟุตบอลเองเนี่ยมันก็ต้องหาทาง maximize ผลประโยชน์ให้ดีที่สุดแต่ผมคิดว่าแบบถ้าเราทำให้มันมีเยื่อใยกันมากกว่านี้มีการจากลา มีการบอกกันล่วงหน้าก่อนนานกว่านี้ให้นักเตะได้เตรียมตัวผมคิดว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านี้ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยเรื่องของซัวเรสกับยูเว่เองที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาอยากไปเนี่ยเขาก็เคยมีแบบการที่อยากจะไปตัวของยูเว่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่สุดท้ายก็ถูกยกเลิกนะครับผมหลังเรื่องแบบการโกงการสอบสัญชาติอะไรแบบนี้นะก็เลยทำให้ถูกปัดตกลงไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะว่านักเตะจอมพเนจรที่เคยเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกคนนี้นะจะลงเอยยังไงนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ผมติดตามเลยแล้วกันนะเรื่องของคนคนนี้เนี่ยคือผมค่อนข้างจะชอบซัวเรสเป็นพิเศษด้วยนะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ผมคิดว่าซัวเรสเองเนี่ยยังถือว่าแบบยังมีเขี้ยวเล็บอยู่เลยนะคิดว่ายังยิงได้แบบฤดูกาลหนึ่งเนี่ย10 ลูกขึ้นอยู่อย่างแน่นอนนะครับก็คือ กองหน้ายิงได้10ลูกขึ้นนะอาจจะไม่ได้กองหน้าระดับท็อปที่สุดของลีกแต่ก็เป็นกองหน้าระดับดีอะถูกไหมก็ยังเป็นกองหน้าที่ใช้งานได้เป็นกองหน้าระดับเกรด A อยู่นะครับก็หวังว่าเขาจะมีอนาคตที่ดีแล้วก็ทีมใหม่ที่เขากำลังจะไปเนี่ยก็หวังว่าจะมีสัมพันธ์ที่ดีกว่าทีมที่เขาได้เคยจากมานะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ